สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการ Music Pick and Play ค่ะ วันนี้นะคะบอกเลยว่ารายการของเราเนี่ยจะหยิบมิวสิกวิดีโอที่น่าสนใจมาฝากกันค่ะมิวสิกวิดีโอที่มีทั้งแนวเพลงแล้วก็แฟชั่นที่โดดเด่นนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เจอกันเป็นประจำทุกวันศุกร์2ทุ่มตรงนะคะอีอีวันนี้อยู่กับวีเจฝันรายงานตัวครับผ ม
I'ma get lit, I'ma flip the script, I'ma make
สำหรับนี่นะคุณผู้ชมเห็นไหมว่าทำไมแต่งตัวแบบจัดเต็มขนาดนี้ เสียเวลาเดินหาไม่ว่าจะเป็นข้อมือสร้อยคอหรือว่าต่างหูเนี่ยนานประมาณ 3 ชั่วโมงเลยเนี่ยน่องปูดเลยเนี่ยตอนนี้โอ้ยเจ็บไปหมดแล้วนะคะ เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าวันนี้เราจะเปิดมิวสิกวิดีโอเพลงของเจ้าแม่ cover dance ถ้าพูดถึง cover dance เนี่ยเป็นใครไปไม่ได้เลยนะคะ ในประเทศไทยของเราถือว่าเป็นวงแรกเลยก็ว่าได้นะที่ cover เก่งมากๆ จนทุกวันนี้เนี่ยโด่งดังจากการ cover แล้วล่ะค่ะ เป็นใครไปไม่ได้ยกนิ้วให้กับปริง Candy Mafia ค่ะโอ้ยเป็นลูกอมที่ห้าวมากเลยอ่ะนะ เราจะเปิดมิวสิกวิดีโอของเขานั่นเอง ถือว่าการแต่งตัวสีสันจัดจ้านมาก แล้วก็เป็นผู้นำการแต่งตัวแบบคอสเพย์ด้วยนะคะ การแต่งตัวแบบคอสเพย์นั่นก็คือสีต้องแน่น หน้าต้องมา ผมต้องมาทุกอย่างต้องเป๊ะไปหมดค่ะ แล้วที่มาของเขาเนี่ยก็มาจากแดนปลาดิบวนิสกาให้นะคะ ถ้าเกิดว่าประเทศไทยอ๋อจะไปหาดูก็ต้องแถวสยามมาบุญครอง เขามีการจัดประกวดกันทุกสัปดาห์เลยนะคะ ใครอยากจะไปดูหรือไปร่วมประกวดเนี่ยต้องเตรียมตัวให้แน่นเลยนะ แต่วันนี้บอกเลยว่าเป็นการก้าวย่างที่สวยงามของ 4 สาว ตอนแรกมี 5 สาวใช่ไหมถึงแม้ว่าเข้าปีที่ 4 เนี่ยจะเหลือเพียงแค่ 4 คนก็ตาม แต่ว่าความแซ่บซ่าของพวกเธอยังคงอยู่นะคะ
แชทกับเธอทั้งวันนิ้วมันเริ่มจะพัน
โอ้ยดูเอวสิคะคุณผู้ชมโหถ้าเต้นกันแบบว่าเป๊ะขนาดนี้ เอวขนาดนี้เนี่ยนะคะ บอกเลยค่ะว่าต้นฉบับจากเกาหลีเนี่ยมีอายกันแน่ๆเลยค่ะ ดูตัวลูกกันไปแล้วเนี่ยมาดูตัวแม่กันบ้างดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมคิวของ Candy Mafia กันเลยนะ บอกเลยว่าเพลงนี้เป็นเพลงภาษาอังกฤษ เพลงแรกของพวกเธอในชีวิตเลยค่ะ ชื่อเพลงว่า Cliche ค่ะ เขาเป็นแนวแบบว่าอิเล็กทรอนิกส์แบบสังเคราะห์แบบป๊อปๆเปรี้ยวๆปี๊ดๆอะไรแบบนี้ บอกเลยว่าคุณผู้ชมเนี่ยต้องไม่เคยได้ยินเพลงแนวนี้ที่ไทยมาก่อนแน่นอน เพราะอะไรรู้ไหม เรายกทีมโปรดิวเซอร์มาจากอเมริกา บินฟู บลงที่โมโนมิวสิกเลยนะคะเขาจัดเพลงนี้ขึ้นมานะคะ ให้ทุกคนได้ดูกันแล้วก็บอกว่าแนวเต้นเนี่ย โอ้โห เป็นแนวแบบเซ็กซี่ powerful เดี๋ยวเรามาดูว่าจะ powerful ขนาดไหนนะคะ
สามหนึ่งสองสาม
Candy Mafia สู้ๆ fighting กันจ้ะเย้
Cliche. แต่ที่แน่ๆเนี่ยยอดวิวใน YouTube ค่ะ ปล่อยมาเพียงแค่ 3 อาทิตย์ เหยียบหลักล้านแล้วนะคะ และตอนนี้เนี่ย 2 ล้านพุ่งปรี๊ดไปแล้วละค่ะ เอาเป็นว่าทนแรงแบบกระหน่ำวิวไม่ไหวแล้ว เราไปดูกันเลยดีกว่าไหมว่าเพลง Cliche กับ Sexy Powerful เนี่ยท่าเต้นเนี่ยจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
Let me do what I does. I'ma get lit, I'ma flip the script. I'ma make way, then we'll sing that shit. Shake things up, see 'em style. It's the made it and let's get wild. Let's get wild, let's get wild. I do what I does and I move the crowd. If you think you can keep up, let's turn this mother out. We came here to dance the night away. We're gonna rock the house, we're gonna dance till the walls come down. Don't care what nobody has to say. Just gonna let it flow. Come on everybody, let's go now. I'ma get in my ride, I'ma get loose, I'ma do it tonight. I'm gonna have some fun, party all night till the sun comes up. Kinda cliche, that's okay, I do it my way. That's what's up, that's what's up, that's what's up. I'm in this beat, I don't give a fuck. This for the cars with the bass go boom. This for the club with the packed out room. In a minute I'ma push to the limit. Pedal to the metal, here we go, brum brum. Here we go, brum brum. Here we go, brum brum. Pedal to the metal, here we go, brum brum. So if you think you can keep up, drop that, boom. We came here to dance the night away. We're gonna rock the house, we're gonna dance till the walls come down. Don't care what nobody has to say. Just gonna let it flow. Come on everybody, let's go now. I'ma get in my ride, I'ma get loose, I'ma do it tonight. I'm gonna have Some fun, party all night till the sun comes up. Kinda cliche, that's okay. I do it my way. That's what's up. That's what's up. That's what's up. I'm in this beat, I don't give a fuck. We own the night, let the party begin. Throw up your hands, let's get live. Oh, when we get it started, we all come alive. You know it's on tonight. Oh, we came here to dance the night away. We gonna rock that house, we gonna dance till the walls come down. Don't care what nobody has to say. Just gonna let it flow. Come on, everybody, let's go now. I'ma get loose, I'ma feel tonight. I'm gonna have some fun. Party all night till the sun comes up. Kinda cliche, that's okay. I do it my way. That's what's up. That's what's up. That's what's up. I'm in this beat, I don't give a fuck.
นอกจากการแดนกระจายเนี่ยที่ทำให้พวกเธอโด่งดังทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศแล้วเนี่ยนะคะ เรามาดูรางวัลที่พวกเธอได้รับกันบ้างดีกว่า ไม่ว่าจะเป็น Class Award นะหรือว่า Korean Culture and Entertainment Award 2012 งานนี้พวกเธอไม่ได้ไปร่วมงานเฉยๆนะคะ เธอนำศิลปะวัฒนธรรมไทยนั่นก็คือการรำกินรีเนี่ยไปโชว์ที่นู่นด้วยบอกเลยว่าชุดสุดอลังการ แล้วก็ตามด้วยเพลงในอัลบั้มของพวกเธอค่ะ และภายในงาน Korean Culture and Entertainment Award 2012 ซึ่งครั้งนี้เนี่ยจัดเป็นครั้งที่ 19 แล้วของประเทศเกาหลีใต้นี่นะคะ มันทำให้พวกเธอเหล่าสาวๆ Candy Mafia เนี่ยปลื้มปริ่มน้ำตาไหลพรากลงไปกับเวทีโอ้ยไม่ขนาดนั้น ดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจมากค่ะ เพราะว่าเธอได้เข้ารับรางวัลด้วยนะ เพราะไม่เคยมีศิลปินไทยเลยคนไหนเลย เข้ารับรางวัลนี้มาก่อนค่ะคุณผู้ชม เอาล่ะช่วงนี้ขวัญมีมาฝากกันสำหรับเหล่าสาวก Candy Mafia ที่อยากจะเป็นหนึ่งกำลังใจให้การโหวตของเธอนะคะ เพราะว่าที่ Mono Music เนี่ยเขาเปิดการโหวตขึ้นมาให้เหล่าศิลปินในค่าย Mono Music ค่ะ ใครอยากจะเชียร์ Candy Mafia เนี่ยนะคะ สามารถร่วมโหวตได้แล้วนะ ตามช่องทางนี้แหละ เห็นไหมเห็นช่องหรือเปล่า เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไปให้กำลังใจพวกเธอกันเยอะๆนะคะ และคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่ว่ามีศิลปินคนโปรดหรือ MV ที่แบบโปรดมาก ๆ เลยเนี่ยนะ อยากจะเจาะลึกมาฝากไว้เลยค่ะที่แฟนเพจของเรา The Living Show นะคะรับรองว่าฝันจะหยิบจับทั้งแนวเพลงและแฟชั่นมาฝากกันแน่นอนในรายการ Music Pick and Play นะคะ2ทุ่มตรงนะ เจอกันที่นี่ทุกวันศุกร์ค่ะ วันนี้วีเจฝันหมดหน้าที่แล้วนะคะ ขอไปเต้น cover ก่อนนะ เจอกันใหม่สวัสดีค่ะ